ประเด็นที่1ครับวันนี้พรรคเพื่อไทยได้มีการเรียกประชุมนะครับ สมาชิกของพรรค ซึ่งได้มีการหารือถึงกรณีการเตรียมการของการเลือกตั้ง ซึ่งทางพรรคก็ได้แจ้งทาง สมาชิกนะครับว่าขอให้เตรียมความพร้อมโดยเฉพาะประเด็นที่1นะครับคือ มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งจำเป็นต้องระมัดระวังไม่ดำเนินการอันเป็นการฝ่าฝืน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสพ.ศ. 2550 นะครับที่สำคัญมีระเบียบของกกต.ว่าด้วยการหาเสียงและข้อควรปฏิบัติ และข้อห้ามไม่ให้ปฏิบัติซึ่งมีสาระสำคัญโดยเฉพาะ ช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่จะมีการสมัครในใกล้ปีใหม่เนี่ยการจัด เตรียมการจัดงานรื่นเริงรวมถึงการจัดปฏิทินต่างๆเนี่ยก็ขอให้ ระมัดระวังและงดเว้นนะครับรวมถึงการ หลีกเลี่ยงโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้จัดรายการโทรทัศน์รายการวิทยุหรือวิทยุชุมชนต่างๆไม่ขอให้งดเว้นเพราะจะพึงหลีกเลี่ยงการปราศัยว่าลักษณะการใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจเข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองนะครับซึ่งมีเกณฑ์ของกกต.ซึ่งเคยมีการใส่ร้ายเนี่ยถือว่ากกต.เคยให้ใบแดงไว้แล้วเพราะนั้นก็ขอให้ทางสมาชิกเนี่ย เตือนนะครับเพื่อ ไม่กระทบกับตัวเองรวมถึงไม่กระทบมายังพรรคในกรณีที่มีการทำผิดเนี่ยคือพรรคก็ย้ำเรื่อง พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งอันนี้ก็ถือว่าให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับเรื่องที่2ครับการหารือก็ให้สมาชิก ที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยซึ่งมี2ประเภทคือแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับซึ่งมี375เขตรวมถึง การแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย125ท่านนะครับให้เตรียมคุณสมบัติในการตรวจสอบโดยเฉพาะการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสหรือสวหรือการใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยว่ามีสิทธิ์ในการที่จะไปใช้สิทธิ์หรือไม่หรือมีการทำลักษณะมีการมีข้อยกเว้นใดๆหรือไม่เพราะว่าห่วงในการตรวจสอบคุณสมบัติโดยพรรคจะให้ส่งคุณสมบัติให้กับฝ่ายกฎหมายในวันที่ 16 ธันวาคม 2556 นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งโดยเฉพาะกกต.ได้มีการแจ้งว่าจะมีการ สมัครบัญชีรายชื่อเนี่ย 23 ถึง 27 ธันวาคม 2556 นะครับบัญชีรายชื่อรวมทั้งแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ย 28 ธันวาคมถึง 1 มกราคมและก็จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าคือ 26 มกราคม 2557 อันนี้คือมีการเตือน และกำชับสสนะครับ รวมถึงรายละเอียดวันนี้ทางพรรคก็ได้มีการตั้ง คณะทำงานเพิ่มในการที่จะกำหนดโดยเฉพาะนโยบายในการหาเสียงเนี่ยก็มีการเตรียมการนโยบายโดยเฉพาะสถานการณ์ในภาวะที่มีการเลือกตั้งในภาวะวิกฤตทางการเมืองเนี่ยก็จะมีแคมเปญที่พรรคเองจะออกนโยบายโดยเฉพาะได้มีการสรุปกันว่านโยบายที่จะดำเนินการคือคิดไปข้างหน้ารวมถึงรักษาประเทศรักษาระบบประชาธิปไตยเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดในการรณรงค์นะครับแล้วก็มีแคมเปญออกมาหลังจากการมีการสมัครเนี่ย และที่สำคัญก็ ทำความเข้าใจกับสมาชิกถึงสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ ว่าหลายท่านที่ห่วงว่าจะมีความกังวลว่า จะไม่มีการเลือกตั้งบ้างรวมถึงการประกาศของคุณสุเทพที่ไม่ยอมรับรัฐบาลรักษาการไม่ยอมรับนายกรัฐมนตรีและต้องการ กดดันให้นายกลาออกบ้างให้ประธานวุฒิสภาลาออกเพื่อจะไปให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองและก็ตั้ง รัฐบาล จากคนกลางจากคนนอกนะครับซึ่งอันนี้เป็นการกระทำที่ทาง พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะทางสมาชิกที่อยู่ในฝ่ายบริหารพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเนี่ย รองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยออกมาชี้แจง ว่าเรื่องนี้ อย่าไปฟังนายสุเทพเพราะถือว่านายสุเทพเป็นหัวหน้ากบฏไปแล้วและขณะนี้ตำรวจทหารเองก็สามารถทำงานตามปกติโดยเฉพาะข้าราชการกระทรวงทบวงกรมก็ทำงานปกติรวมถึงองค์กรต่างๆให้เตรียมความพร้อมเพื่อการลงเลือกตั้งและจะดูแลการเลือกตั้ง ภายใต้สถานการณ์ ที่มีความมีปัญหาเรื่องการชุมนุมอยู่นะครับและเชื่อมั่นว่าวันนี้ หน่วยงานของรัฐบาลไม่ว่ากระทรวงทบวงกรมรวมทั้งตำรวจทหารก็สามารถทำงาน และก็ทำงานปกตินะครับและที่สำคัญก็เชื่อมั่นว่ากกต.เองก็จะจัดการเลือกตั้ง ได้นะครับไม่มีปัญหาและก็สามารถจัดการเลือกตั้งโดยสุจริตและเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากให้ สมาชิกทุกท่านไปรณรงค์แล้วก็ขอให้ รณรงค์แล้วให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งโดยเฉพาะ มีการรณรงค์ ส่วนหนึ่งคืออยากให้ปวงชนชาวไทยเนี่ยปกป้องประชาธิปไตยและมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอันนี้ก็จะมีการให้สมาชิกโดยเฉพาะสมาชิกเพื่อไทยเนี่ยไปทำความเข้าใจกับประชาชนในการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวมถึง ให้ประชาชนเนี่ยปกป้องประชาธิปไตยนะครับนี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องไปกังวลนะครับโดยเฉพาะที่คุณสุเทพ กับพวกและฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามจะให้ไม่มีการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์ 57ซึ่งขณะนี้กลไกการเลือกตั้งเนี่ยก็ดำเนินการไปโดยเฉพาะมีพระราชกฤษฎีกาในการเลือกตั้งและกกต.ก็กำหนดวันเลือกตั้งออกมาแล้วนะครับซึ่งคงจะมีให้ทางพรรคเนี่ยไปเตรียมความพร้อม เรื่องต่อมาครับเป็นการแจ้งให้ทางสมาชิกทราบว่าขณะนี้โดย ประชาชนที่เป็นมวลมหาประชาชนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจริงๆนะครับ ไม่ใช่มวลมหาประชาชนที่คุณสุเทพมายกมากล่าวอ้าง แค่จำนวนหนึ่งวันนี้คนใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยทางพรรคก็ได้แจ้งให้ทราบว่ามีจำนวน 48 ล้านคน แล้วก็เขตเลือกตั้งจะมีการเพิ่ม ที่จังหวัดนนทบุรีและก็มีลดที่จังหวัดสุโขทัยนะครับอันนี้ก็ได้ให้ทางสมาชิกที่จะมีการลงเลือกตั้งในเขตต่างๆได้ตรวจสอบโดยเฉพาะการตรวจสอบพื้นที่และก็เตรียมความพร้อมนะครับและก็กำชับให้สส ได้แสดงบัญชีทรัพย์สินนะครับภายใน 30 วันตามที่ เมื่อมีการยุบสภาเนี่ยก็ตามกำหนดนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการที่ สอบไปที่อาจจะผิดพลาดทางข้อกฎหมายได้นะครับ และที่สำคัญวันนี้เมื่อมีการประชุมเสร็จนะครับทางสมาชิกก็มีการ แบ่ง โดยเฉพาะการตั้งคณะกรรมการแต่ละภาคเนี่ยซึ่งแบ่งไปทั้งหมด 5 ภาคนะครับคือภาคเหนือ ภาคอีสานภาคกลาง และก็กรุงเทพมหานคร รวมถึงภาคใต้นะครับทั้งหมดเนี่ยแบ่งทั้งหมด 5 ภาคแล้วก็มีการประชุมแต่ละภาคเพื่อ จัดวางตัวผู้สมัครตรวจสอบคุณสมบัติและเตรียมความพร้อมในแต่ละพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยก็มีการเพิ่มคณะกรรมการขึ้นมาหลังจากเดิมที่ประกาศไปแล้วเนี่ยก็จะมีเพิ่ม คณะกรรมการโดยเฉพาะ ท่าน ยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับมาเป็นประธานในการที่จะ คัดเลือกตัวผู้สมัครประกอบด้วยท่านยงยุทธวิชัยดิษฐเป็นประธาน อาจารย์วันนอร์ นะครับท่านวีระมุสิกพงศ์ ท่านวราเทพ รวมทั้งตัวกับผมนะครับท่านณัฐวุฒิท่านจตุรนต์ ท่านจตุพรพรหมพันธ์ ท่านวิภูแถลงนะครับนี่คือที่มาเพิ่มในภาคใต้นะครับ